คือเราเป็นนักต่อสู้แบบภาษาชาวบ้านนะเราเป็นภาคประชาชนภาคพลเมืองตอนนั้นยังไม่มี
ก็
NGO เข้ามาหัวโจกนี้ก็ยังไม่มา ยังไม่ได้เข้ามานะคะ
<laughs> ไม่ได้เป็นหัวโจก
ค่ะช่วงนั้นก็เลยพอดี ท่านอาจารย์ดร.สมเกียรติอ่องวิมลนะคะเป็นคุณอาตอนนั้นท่านได้รับเลือกเป็นสวในปี 42 พอดี
อ่า
เราก็สู้ตั้งแต่ปี 40 41 42 43 44 45 ตลาดกว่าจะดังมีคนรู้จักอ่ะปี 47 สู้กี่ปีอ่ะ เนี่ยนะคะอาจารย์สมเกียรติก็แนะนำว่ายังไม่ต้องรื้อเอาสรุปว่าเรา อนุรักษ์ แล้วก็เราขายกันเองก่อน แล้วเราก็คิดกิจกรรมตอนนี้มันเป็นกิจกรรมที่เข้ามาขับเคลื่อนกระบวนการแล้วล่ะตอนนั้นเราไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้กระบวนการขับเคลื่อนหรือว่าไอ้กิจกรรมเนี่ยมันจะมีผลดียังไงเราก็จัดงาน อร่อยดีที่สามชุกขึ้นมานะคะค้นหาตัวตนพออาจารย์แนะนำปุ๊บเราก็เอามาคุยกันเลยหันหน้ามาคุยกันเลยพวก ในชุมชนทั้งหลายเราก็ค้นหาตัวตนเลยค้นหาตัวตนว่าสามชุกมันมีอะไรเด่นนะ ค้นหาภูมิปัญญาเลยว่าเรามีภูมิปัญญาอะไรอ่ะ สิ่งแรกที่เห็นคือเรามีบ้านเก่าแต่บ้านเก่าไม่ใช่จุดขายตอนนั้นเราไม่เชื่อว่าบ้านเก่าจะเป็นจุดขายได้นะคะค้นหาไปอีกอ๋อเรามีภูมิปัญญาเรื่องการค้าขาย เราไม่มีภูมิปัญญาเรื่องการเกษตรเราไม่มีภูมิปัญญาเรื่องอินทรีย์อะไรใดๆเราไม่มีกลุ่มจักสานเราไม่มีกลุ่มทอผ้าเราไม่มีเหมือนภาคเหนือภาคอีสานอะไรเราไม่มีอะไรเลยเรามีแต่ภูมิปัญญาเรื่องค้าขาย ขายทองขายผ้าขายกะปิน้ำปลาขายก๋วยเตี๋ยวขายรองเท้าขายทุกอย่างแต่ก่อนเนี่ยมันตลาดมันก็ยังไม่บูมเท่านี้นะคะแล้วก็ไอ้วิวัฒนาการไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์นี่มันยังไม่มีมุ้งเอยก็ยังขายเดี๋ยวนี้ไม่มีมุ้งใช้มุ้งลวดกันหมดเมื่อก่อนนี้เย็บมุ้งขายผ้าถุงผ้าขาวม้าคอกระเช้าอะไรเราขายได้หมดพอเกี่ยวข้าวทีคนชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็จะเข้ามาซื้อเนี่ยพอเราค้นหาตัวตนไปเนี่ยแล้วก็รู้จักตัวตนของเราว่าอ๋อเรามีภูมิปัญญาเรื่องการค้าขาย นะทุกบ้านในตลาดสามชุกเนี่ยไม่มีบ้านไหนที่ไม่ขายของเลย ทุกบ้านขายหมดทุกบ้านในตลาดทั้งหมด4ซอยเนี่ยมีประมาณ298คูหา298คูหานะคะเนี่ย ค่ะทุกบ้านขายหมดเลยขายหมากขายภูขายหมูขายกะปิน้ำปลา นะคะแล้วตอนนั้นเราก็เริ่มรณรงค์
ถ่ายรูปถ่ายรูปซ่อมนาฬิกา
ใช่ถ่ายรูปซ้ำเหมือนกันแล้วตอนนั้นเราก็รณรงค์ว่าทุกคนต้องไม่ไปซื้อของตลาดนัด
อืม
ตลาดนัดมันดีมันเสียยังไงเรามาหาข้อดีข้อเสียของตลาดนัดตลาดนัดมาขายเสร็จแล้วไปขยะทิ้งไว้ไม่ได้เสียภาษีให้เทศบาลข้าวของซื้อมาแกงบูดแกงเน่าไปเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้มีงานบวชงานแต่งงานตายบ้านเรามันมาไหมไม่มา แล้วบวชลูกเราพาไปแจกมันไม่มาเลยงานตายจะใส่ซองไปช่วยสัก50 20ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราแอนตี้ตลาดนัดอันนั้นนะเรื่องกระบวนการนี้หมูเล่าอย่างละเอียด